ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกับเติ้ลอีกแล้วนะคะ ในชุดเดิมหน้าเดิมนะคะ เพราะว่าตะกี้เติ้ลก็เพิ่งทำวิดีโอ Makeup Tutorial ในแบบลุคส้มๆไปนะคะ แล้วก็มาอัดวิดีโอต่อเลยเรื่องจมูกนะคะ เพราะว่าเติ้ลอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การทำจมูกให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสนใจอยากจะทำจมูกแล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้เติ้ลจะบอกแบบละเอียดยิบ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 แบบไม่กักเลยนะคะ ทุกอย่างเกี่ยวกับการทำจมูกเลย โอเค แล้วก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะว่าเติ้ล รู้สึกว่าตัวเองอะแบบ จมูกไม่มีแบบ คือเราเป็นคนแบบไม่มีดั้งเลย แล้วก็แบบเวลาดูข้างๆเนี้ยมันก็จะแบบตรงเนี้ยจะแบนไปเลย แล้วก็ค่อยมีแบบมีตรงเนี้ย คือจะมา มีจมูกช่วงนี้ แต่พอช่วงเนี้ยจะไม่มี ก็เลยทำให้แบบว่าเวลาถ่ายข้างๆแล้วดูเป็นคนแบบหน้าบึ้งและหน้าแบนมาก และทำให้แบบตาไม่สวยเลยนะคะ รูปข้างๆเติ้ลก็เลยตัดสินใจที่จะไปทำจมูกนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าของตัวเองดูดีขึ้นนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำนะคะ คลินิกที่เติ้ลไปทำนะคะ ก็คือ TrinityClinic นะคะ อยู่ตรงลาดพร้าวซอย 4 นะคะ ก็คือตรงข้ามกับ Union Mall ซึ่ง พอวันที่เราจะไปเนี่ยก็คือคุยกับคุณแม่ไว้เป็นปีแล้วแหละว่าตัวเองอยากทำจมูกมากนะคะ แล้วก็คุยกับคุณแม่ไว้ว่าเราจะเก็บตังค์ทำเองนะ แล้วก็จะไม่ใช้แบบให้คุณแม่ช่วยออกเลยทีนี้แล้วก็ถึงวันที่เราโทรนัดเข้าไปคุยนะคะ ก็เติ้ลก็เข้าไปคุยกับคุณหมอนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ให้คำแนะนำมาว่าจมูกเติ้ลเนี่ยทำโด่งมากไม่ได้ เพราะว่าเติ้ลแบบเนื้อตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ยน้อย แล้วแบบถ้าสมมติว่าเราทำโด่งมากเนี่ยมันจะทำให้แผลตรงเนี้ยตึงมาก แล้วก็จะแบบ สุดท้ายเราก็ต้องแบบอยากมาแก้เพราะว่ารู้สึกตึงนะคะ มันก็จะแบบไม่สะดวกหน้าเราด้วยเติ้ลก็เลย คุยว่าอ่ะเอาที่หมอแบบเอาเท่าที่หมอทำได้แล้วน่าจะไม่ปลอม เพราะว่าแบบก็ไม่อยากให้หน้าปลอมอยากให้ดูแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็หาแบบหาอะไรไปที่เราชอบนะคะ เอาไปให้หมอดู แล้วเขาก็จะแบบให้คำแนะนำเราว่าแบบเนี้ยทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้เขาก็จะทำให้นะคะ ไปวันแรกเนี่ยเติ้ลกลัวมาก คือกลัวคุณหมอมาก รู้สึกแบบเฮ้ยจะทำได้ปะวะ หมอจะทำแบบเราคิดไง เราคิดแบบเฮ้ยหมอจะทำให้ได้ไหมนู่นนี่นั่น แล้วออกมาจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไง แต่เราก็การทำจมูกทุกครั้งมันต้องเสี่ยงนะคะ แบบ เพื่อนๆต้องลองต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือหาข้อมูลดีๆ แต่ว่าอยู่ที่ว่าหน้าเราจะออกมาเป็นยังไงหรือว่ายังไงเนี่ย ใจเราอ่ะต้องรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเสี่ยงอ่ะ เราต้องแบบ กล้าที่จะต้องกล้าและทีนี้เติ้ลก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเค เราเชื่อใจหมอก็ให้หมอทำเลยนะคะ ก็หลังจากนั้นเติ้ลก็นัดจากหมออีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ไปกันใหม่แล้วก็พอไปใหม่ก็เติ้ลเลือกซิลิโคนเป็นซิลิโคนแมนทิสนะคะ เป็นแมนทิสแบบเกรดดีเลยนะคะ ซิลิโคนตัวนี้ก็จะนิ่มนะคะ แล้วก็บิดได้ด้วย เพราะว่าแบบเขาก็เอาซิลิโคนมาวางให้เราดู แล้วก็ให้เราจับจับจับว่าเอ้ยชอบอันไหนชอบอันไหนอะไรเงี้ย แต่ก็แบบอาจจับชอบอันนี้นิ่มดีสุดเลย แล้วก็แบบเลือก ไอตัวซิลิโคนที่ดีที่สุดเลยนะคะ เพื่อหน้าเราเอง หมอเขาก็ ให้เรานั่งรอ เติ้ลก็ไปนั่งรอตั้งแต่บ่าย 3นะคะ กว่าเราจะได้เข้าไปทำนี่ก็แบบ โหนานอะหลายชั่วโมง เพราะฉะนั้นแบบถ้าเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็จองแล้วก็เตรียมตัวไปนั่งรอกันด้วยนะคะ ก็พอเข้าไปแล้วหมอเขาก็จะให้เรานอน ให้นอนแล้วเขาก็เหมือนแบบดูหน้าเราแบบ ดูหน้าเราเอาซิลิโคนมาเทียบหน้าเราเหลาเหลาเหลาแล้วก็หมอเขาเหลาซิลิโคนใหม่ทุกเคสนะคะ ตอนนั้นคือเราตื่นเต้นอะกลัว คือเติ้ลอะไม่ได้กลัวตอนทำอะแต่เติ้ลรู้สึกว่าเรากลัวที่จะฉีดยาชา เพราะแบบ เราเคยฉีดยาชาตอนเราดัดฟันอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกแบบอุ้ยฉีดยาชาแม่งเจ็บอะแล้วฉีดยาชาแม่งก็แบบเข็มใหญ่แล้วก็แบบ ต่างๆนานานะคะ ก็เลยรู้สึกแบบ กลัวตอนอยู่ข้างนอกห้องนั่งอยู่กับคุณแม่ก็แบบโอ้ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเข้าไปหลับจะเข้าไปหลับอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงแล้วแบบโอ้ยมือสั่นนะคะ หมอเขาก็เอาผ้ามาปิดหน้าเรา แล้วก็จะเช็ดจมูกเราด้วยแบบแอลกอฮอล์แล้วก็แบบเบตาดีนนะคะ ก็จะเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดจมูกเรา พอ สักพักหนึ่งนะคะ หมอก็เหลาไปเหลามา แต่ว่าเคสเตอร์เป็นเคสที่แบบว่าตกใจมากเพราะว่าคุณหมอไม่ให้เราเตรียมใจเลยอะคือเหมือนแบบเรานอนแต่เราเพลินอะนอนจนแบบว่า นอนสักพักอะรอคุณหมอเหลาจมูกอะจนเพลินสักพักหนึ่งหมอก็แบบอาฉีดยาชานะคะ แล้วก็จิ้มเลย จิ้มใส่หน้าเต้นเลยอะไรเงี้ยเต้นก็แบบอุ้ยตกใจแต่แบบเราก็แบบ หมอเขาก็จะบอกว่าอย่าลืมตานะคะ แล้วก็หายใจทางปากนะ ช่วยกันแบบให้ช่วยกันหายใจทางปาก อย่าลืมตาอะไรเงี้ยพอหมอจิ้มยาชาเข้าไปนะคะ สัมผัสแรกของมันเลยก็คือ มันจี๊ดเหมือนเวลาฉีดยา แล้วมันก็ปวดแบบเหมือนยาชามันวิ่งอะพอยาชามันวิ่งมันก็ปวด มันก็แบบปวดจี๊ดมาเขาก็จิ้มที่แรกตรงนี้นะคะแถวๆนี้แล้วก็จิ้มไปจิ้มมาจิ้มไปจิ้มมาหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้สึกอะไรแล้ว แต่ว่าก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเราจะรู้สึกตลอดว่าหมอจับอยู่หมอบีบอยู่หมออะไรอยู่เราก็จะรู้สึกอยู่ตลอดเวลา แต่แบบตอนนั้นกลัวมากกลัวแบบ มือนี่แบบกำแน่นเลยก็รู้สึกกลัวนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่หมอเขาทำเขาก็เหมือนแบบเอานู่นเอานี่แหย่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรากลัวนะเราแบบพยายามอย่าไปนึกภาพตาม แต่เราจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาของเติ้ลคือไม่ได้ดมยาสลบนะคะ ใช้วิธีเป็นฉีดยาชาเอาก็เขาก็ทำสักพักหนึ่งหมอเขาก็คุย ฟังเพลงทาทายังไปได้ประมาณ3เพลงนะคะ ก็เสร็จแล้ว หน้าเติ้ลก็เสร็จแล้วหมอก็ให้ลุกขึ้นแล้วก็แบบลุกขึ้นมางงๆนะคะ เพราะว่ามึนยาชามาก ก็แบบยังงงๆอยู่ว่าแบบเออเสร็จแล้วเหรอเออเร็วจังเออ เสร็จแล้ว <laughs> พอออกมาจากห้องนะคะ ก็คือหมอเขาก็จะให้ตัวประคบมานะคะ เป็นประคบเย็นแล้วก็จะให้ยาแก้ปวดยาแก้ฆ่าเชื้ออะไรต่างๆมานะคะ มาให้เราก็ ภาพวันแรกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ภาพวันแรกก็จะยังไม่บวมเท่าไหร่แต่ก็ยัง happy อยู่ก็ยังแบบอุ้ยเออไม่บวมเท่าไหร่นี่อะไรเงี้ยแต่หมอเขาก็บอกว่าของเต้ยเนี่ยออกมาสวยมากเลย ดูแบบเข้ากับหน้าอะไรอย่างงี้เหมือนไม่รู้ว่าเขาพูดให้กำลังใจหรือยังไง แต่ว่าก็น่าจะอย่างนั้น เขาก็บอกดูเข้ากับหน้ามากเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็ชมใหญ่ซึ่งพอมาถึงจุดนี้เติ้ลก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับหน้าเติ้ลนะมันก็สวยจริงๆแล้วก็หมอก็เป็นคำพูดที่เชื่อได้นะคะพอหลังจากนั้นนะคะก็จะมาถึงขั้นตอนการดูแลจมูกแล้วว่าเราควรจะดูแลยังไงระหว่างนั้นนะคะซึ่งระยะเวลาก่อนที่เราจะตัดไหมเนี่ยรู้สึกว่าจะ2อาทิตย์คือของเติ้ลเนี่ยเขาจะให้ก่อนตัดไหม2อาทิตย์พอมาถึงเราก็จะมีพลาสเตอร์ปิดหน้ามานะคะก็ หน้าเติ้ลก็จะบวมขึ้นทุกวันทุกวันจากวันแรกที่แบบว่าไม่บวมเลยนะคะ วันแรกนี่จะไม่บวมเลยแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นจมูกตัวเองเลยก็ แบบเฮ้ย กลัวแล้วก็รู้สึกคิดไปต่างๆนานาเฮ้ยกลัวมันจะออกมาเป็นยังไงว่ามันจะสวยไหมมันจะอะไรอย่างนี้ไหมนะคะพอขึ้นวันที่2ปุ๊บหน้าเติ้ลแบบช้ำมาก พูดเลยว่าวันที่2คือหน้าช้ำมากหน้าเติ้ลแบบว่า คือบวมตาปิดไปเลยอะ <laughs> แบบหน้าช้ำมากเหมือนคนแบบแพ้อาหารนะคะ ก็ จะมีรูปแปะให้นะคะก็น่าจะช้ำแบบนี้เลยแล้วก็มันหลังจากนั้นก็ค่อยๆยุบลงเรื่อยๆตรงตานี่ก็จะค่อยๆหายเขียวหายม่วงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็วิธีแนะนำนี่คือเราให้ประคบเยอะๆประคบเยอะๆนี่ช่วยได้จริงๆนะเรื่องการประคบเนี่ยต้องให้เพื่อนแบบทำอย่างเคร่งครัดเลยนะโดยเฉพาะประคบเย็นเนี่ยประคบเย็นจะช่วยได้เยอะมากคือช่วง2อาทิตย์แรกเนี่ย เติ้ลประคบเย็นทุกวันทั้งวันคือนั่งเนี่ยนั่งอยู่เฉยๆก็นั่งประคบประคบไปนะคะซึ่งจุดที่ประคบนะคะหมอเขาก็จะแนะนำเป็นตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงข้างแก้มสองข้างนะคะเลยที่ห้ามให้โดนดั้งวิธีการดูแลก็คือเราก็ง่ายๆก็แค่เอาไอ้สำลีก้านยาวๆอะแบบเช็ดน้ำเกลือแล้วก็เช็ดเบตาดีนนะคะซึ่งแผลเย็บมันจะอยู่ตรงนี้ ก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะทุกวันทุกๆ4ชั่วโมง ใช่ทุกๆ4ชั่วโมงแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดตลอดเวลานะคะวิธีทำความสะอาดของมันก็ต้องเช็ดให้สะอาดแล้วก็ ระมัดระวังนะคะการนอนตะแคงการนอนอะไรหรือกระแทกจมูกนะคะซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยคือต้องนั่งนอนต้องนั่งแบบเอาหมอนตั้งๆขึ้นแล้วก็แบบ พิงนอนแบบเฟียสๆอย่างเงี้ยทั้งวันแล้วก็เอาหมอนรองคอล็อกคอเอาไว้นะคะตลอดเวลาซึ่งก็ต้องก็ทำอย่างนั้นอยู่นานอะแบบอาทิตย์2อาทิตย์ซึ่งมันแบบมันทรมานมากจนกว่าจะตัดไหมอะเราถึงจะแบบเริ่มนอนเตี้ยได้คือมันทรมานนะที่แบบว่าเราต้องมานั่งนอนแบบปวดหลังเอยอะไรเอยวิธีการกินอะไรอันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนสงสัยแบบเยอะมากมีข้อสงสัยเยอะมากว่า ห้ามกินอะไรบ้างแล้วกินอะไรได้บ้างนะคะในการทำจมูกนะคะห้ามกินเนี่ยที่แน่นอนก็คือพวกของแสลงของแสลงคืออะไรของแสลงคือพวกของดองของหมักนะคะส้มตำหรืออะไรดองอะไรหมักอะอะไรพวกนั้นคือจะห้ามหมดเลยก็ที่ห้ามกินเนี่ยก็คือเป็นพวกอย่างที่บอกไปก็คือของหมักของดองนะคะแล้วก็จะเป็นพวกทุเรียนขนมจีนซึ่ง2อย่างนี้ต้องก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาห้ามทำไมนะคะแต่ว่าหมอห้ามมาก็คือห้ามอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารทะเลนะคะทุกชนิดเขาคือห้ามแต่ว่าบางที่รู้สึกว่าจะไม่ห้ามเพราะว่าแบบบางเคสเนี่ยเราแพ้ บางทีนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่ใช่คนแพ้อาหารทะเลอยู่แล้ว แล้วทำไมเราถึงจะกินไม่ได้ เพราะเราไม่แพ้อยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วนะคะ อาการแพ้อาจเกิดขึ้นได้นะคะ วันใดวันหนึ่งมันไม่ได้แบบเป็นมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาการแพ้นะคะ ก็บางคนอาจจะกินอาหารทะเลแล้วอยู่ๆก็แพ้ขึ้นมา อันนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็ของทอดของมันนะคะ ก็จะต้องห้ามด้วย นมเปรี้ยว กาแฟ พวกคาเฟอีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะห้ามกิน ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารมาก อย่างเติ้ลอย่างเงี้ย เติ้ลบ้าจี้เงี้ย เติ้ลก็คิดว่าไม่ได้ห้ามไก่ ก็เลยตอนนั้นไปนั่งกิน KFC แล้วก็ตรงนี้บวมขึ้นมานะคะ ในช่วงแรกๆ คือตอนนั้นช่วงประมาณแบบหลังจากตัดไหมมาได้ไม่นาน ก็ไปกิน มันก็แบบเหมือนแบบหน้าเรามันยังไม่แข็งแรง มันยังไม่เข้าที่อ่ะ มันก็แบบไปกินแล้วตรงนี้ก็บวมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากบวมนะคะ ก็พยายามลดของมันของทอดนะคะ ให้ทานน้อยลง คือถ้าสมมติว่าใครแบบติดมากแบบเลิกไม่ได้ก็คือให้ทานน้อยลงนะคะ จากแบบทานเยอะๆก็ให้เหลือแบบแค่แบบชิ้น2ชิ้นพออะไรนะคะ ส่วนอาหารที่ทานได้นะคะ แล้วก็ควรจะทานนะคะ ก็คือน้ำมะพร้าวค่ะ แต่ว่าปัญหาของเติ้ลเนี่ยคือเติ้ลเป็นคนไม่กินมะพร้าว ไม่กินน้ำมะพร้าว เพราะว่าเติ้ลไม่สามารถกินได้ ถ้าเติ้ลกินแล้วเติ้ลจะอ้วกแบบ คือมันรสชาติแบบจะอ้วกอ่ะ ก็เลยไม่กินน้ำมะพร้าวนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีน้ำที่เราอย่างอื่นที่เรากินได้ก็คือใบบัวบกนะคะ แล้วก็ฟักทอง ซึ่ง2อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ว่าน้ำใบบัวบกเนี่ยเติ้ลก็กินไม่เป็นอีก เติ้ลก็เลยเลือกไปซื้อเหมือนแบบ อภัยภูเบศรอะ เป็นยาอภัยภูเบศรแคปซูลที่แบบว่าเป็นเหมือนที่เรากินฟ้าทะลายโจรกับขมิ้นอะ ซึ่งอันนั้นมันคือเป็นใบบัวบกนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ร้านขายยา ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันก็ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็กินได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เพื่อนๆอยากกิน แต่ว่าก็แนะนำให้กินหลังอาหาร3มื้อนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆควรจะซื้อมาเตรียมเอาไว้นะคะ ที่ควรซื้อมาเตรียมเอาไว้เลยก็คือ เยลลี่ประคบ อันนี้เป็นของที่แน่นอนมาก เพราะว่าเราจะต้องประคบหน้าทุกวันนะคะ แล้วก็จะเป็น หมอนรองคอ ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ซื้อหมอนรองคอมาเตรียมเอาไว้เลย แล้วก็พวกน้ำเกลือเบตาดีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ซื้อมาเตรียมเอาไว้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามกินนะคะ เติ้ลเพิ่งนึกขึ้นได้ก็คือ พวกวิตามิน อาหารเสริม วิตามินอะไรเงี้ยก็ให้งดก่อนนะคะ แล้วก็กว่าหน้าเราจะเข้าที่เนี่ยมันประมาณ3เดือน ซึ่งหน้าเติ้ลตอนเนี้ยก็ประมาณ1เดือนเองนะคะ ซึ่งมันก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ โอเคขึ้นเยอะนะคะ ตอนนี้เติ้ลกำลังรอให้ตรงเนี้ยแบบมัน ยุบกว่านี้อีกหน่อยนึงนะคะ ซึ่งตอนนี้เติ้ลก็พอใจกับหน้าตัวเองมาก แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่มีแก้แล้วนะคะ ซึ่งใน เดี๋ยวพอประมาณเดือนนึงหมอเขาก็จะนัดไปเช็คทรงจมูกอีกทีนึงนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาดีมากตรงที่ว่าเขาโทรเช็คโทรถามโทรแบบโทรเช็คว่าเราอ่ะเป็นยังไงตลอดเวลา แล้วก็จะมีพี่เลี้ยงประจำคนไข้นะคะ ที่ให้เราสามารถทัก inbox ใน Facebook เข้าไปถามได้ว่า อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้กันนะคะ ก็คือเรื่องแว่นตานะคะ แว่นตาเนี่ยห้ามใส่ช่วง2เดือนแรกนะคะ ก็คือจะเป็นพวกแว่นกันแดด แว่นสายตา snorkel แว่นตาว่ายน้ำอะไรก็ตามนะคะ ห้ามใส่เด็ดขาด นะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะไปกดตรงเนี้ย ต้องก็เดาว่ามันจะไปกดตรงเนี้ยแล้วมันจะทำให้แบบว่าเคลื่อนเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาหารที่ควรงดนะคะ ควรงด2เดือนนะคะ ที่ต้องงดชัวร์ๆก็คือ2เดือน ห้ามนอนราบนะคะ1เดือน คือนอนราบแบบ ราบโดยที่ไม่ใช้หมอนรองคอนะคะ1เดือน แล้วก็ห้ามนอนตะแคง2เดือนนะคะ ส่วนนอนคว่ำเนี่ยห้ามเลย ห้ามคว่ำเลยนะคะ ในชีวิตนี้ ซึ่งเต้ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคว่ำไม่ได้จริงๆหรือเปล่า หรือเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้จมูกเติ้ลนะคะ ก็อัปเดตว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นมากแล้ว ก็เริ่มบีบได้แล้ว แต่ตอนแรกมันก็จะตึงๆ ตรงนี้เนี่ย ช่วงนี้คือตึงมาก แล้วก็ตรงเนี้ยจะตึงมากนะคะ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีแบบเจ็บๆแผลอยู่ๆก็เจ็บขึ้นมาเองอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วก็ตัดไหมมา แล้วก็แผลก็เชื่อมแล้วก็โอเคนะคะ แนะนำว่าเรื่องทำแผลกับเรื่องเช็ดจมูกนะคะ ให้ทำอย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะว่ามันจะดีกับตัวเราเองด้วย แล้วก็เรื่องอาหารเนี่ยยอมรับว่าเติ้ลก็มีแอบกินอาหารทะเลบ้างนะคะ ซึ่งตัวเองก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเกิดอาการแพ้ขึ้นมาแบบกระทันหันแบบ เคสอื่นบ้างก็ได้นะคะ ซึ่งพอหน้ามันบวมแล้วมันต้องใช้เวลาในการแบบประคบกินยาอะไรอย่างนี้อีกนานนะคะ ซึ่งการทำจมูกนะคะ มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เพื่อนๆคิดกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ติดตัวเราไป เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่คิดจะทำนะคะ ก็อยากให้ตัดสินใจดีๆ แล้วก็เลือกทรงดีๆ แล้วก็แบบ มันแล้วแต่คนนะ บางคนก็ชอบให้มันโด่งมาก บางคนก็ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราชอบแบบไหนนะคะ ก็ตัดสินใจให้ดี แล้วก็หาร้านดีๆนะคะ หรือว่าจะตามไปทำร้านเดียวกับเติ้ลก็ได้นะคะ ซึ่งร้านนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็คุณหมอค่อนข้างมือเบามากๆนะคะ เติ้ลทำกับคุณหมอป๊อปค่ะ คือการที่มือเบาเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าเราจะช้ำน้อย ซึ่งเติ้ลเนี่ยหน้าช้ำแค่ประมาณอยู่ประมาณวันหนึ่งที่ช้ำหนักๆนะคะ แล้วก็นอกนั้นจะแบบช้ำแบบน้อยมาก ซึ่งมันจะหายเร็วมาก ซึ่งเพื่อนเติ้ลที่ทำจมูกคนอื่นนะคะ ก็บอกว่าหน้าเติ้ลหายช้ำเร็วมาก คือเรื่องเขียวเรื่องบวมเรื่องอะไรเงี้ย คือยุบเร็วมาก บางคนเนี่ยช้ำเป็นอาทิตย์ บางคนแบบช้ำหน้าเขียวไปหมดเหมือนโดนชกมาเลยนะคะ แต่ว่าหน้าเติ้ลก็คือถือว่าเป็นหน้าที่หายเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากไปทำที่ TrinityClinic นะคะ ก็เดี๋ยวเติ้ลจะลิงก์ Facebook Page เอาไว้ให้ใน description นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเพจได้นะคะ ก็ สำหรับ vlog จมูกอันรวดเร็วของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะอีกอย่างหนึ่งก็ลืมบอกไปว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะคะเติ้ลจะไปเกาะช้างนะคะ แล้วก็จะได้ดู vlog ที่เกาะช้างกัน ซึ่งเติ้ลคิดว่ามันจะต้องสวยมากๆแน่ๆเลยเติ้ลอยากทำ vlog ที่เกาะช้างมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวรอดู vlog ที่เกาะช้างกันดีกว่าค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย